สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะ กับบรรยากาศยามเย็นนะคะแม่ๆวันนี้พี่เบนซ์ก็ออกมาเดินนะคะ วันนี้ก็มาเชือกเดียวนะคะ นี่เราก็มาดักรอพี่เบนซ์นะคะ อยู่ไกลๆนู่นนะคะกำลังเดินมา อันนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ดูท้องฟ้านะคะแม่ๆฝนจะตกอีกแล้วนะคะ ดูพี่เว้นนะคะ พี่เว้นยังเซียวอยู่นะคะพี่เว้นกลัวอะไรเนาะพี่เว้น อันนี้ก็ตรงบ้านควานไทยนะคะ
นี่พูดแกนี่ครับ นะเกี่ยวเดี๋ยวดูเลยดู
เว้นไปก่อนเลย เดี๋ยวเราจะไปดักตรง
ช้างรูปปั้น
ทางเข้าวัดป่านะคะ
นี่ตรงที่เสียวมากเลย
พอพี่เว้นกลัวนะคะ วันนั้นมาหลายเชือกนะคะ ก็ไปได้ เดี๋ยวเราจะไปดักรอนะคะ
เป็นกลัวของที่ไม่น่ากลัว
นี่นะคะก็จะเป็นทางเข้าของวัดป่านะคะ จะมีรูปปั้นช้างนะคะ ซึ่งพี่เว้นกลัวนะคะแม่ๆอันนี้เขาก็กำลังทำนะคะ ทำป้ายนะคะ พี่เว้นเดินมาแล้วนะคะ พี่เบนกลัวนะคะแม่พี่เบนกลัว นี่นะคะ พี่เบนค่อยๆเดินนะคะ วันนั้นที่ควานต้ามาวันแรกนะคะร้องเสียงดังเลย
กลัวดูกลัวสูง ยก ลงหม้อ สูงจับ มันต้านนั่นนี่มันไม่กล้าจับบัด จับดีๆค่อยยกไปดิ บนสูงบนยกไปดิ สูงบนยก ยกบน
แปลว่าสัมผัสไว้นะคะพี่เว้นจะได้ไม่กลัวนะคะ
บนจับไปดิ จับบนยก
พี่เว้นกลัวพี่เว้นกลัวไปพี่เว้นไป กลับบ้าน
บางทีว่ากูทำแม่งเอา
พี่เว้นกลัวนะคะแม่
จับดักไปเตี้ยเตี้ยเราโค้ง
เดี๋ยวเราไปดักรอข้างหน้าอีกนะคะมีบททดสอบพี่เว้นอีกนะคะเป็นรูปปั้นนะคะพี่เว้นจะชอบกลัวนะคะ นี่หลังจากผ่านมาพี่เว้นก็เดินปกติแล้วนะคะแม่ ไม่กลัวแล้วนะคะฝนจะตกแล้วนะคะแม่จ๋าดูบรรยากาศนะคะ ลมมาแล้วนะคะ
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว พี่เบนเปียกอีกแล้วคืนนี้พี่เบน
นี่นะคะแม่ๆ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดในวัดป่านะคะ ตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นควายนะคะ เนื่องจากพี่เบนซ์ก็กลัวควายอยู่แล้วนะคะ ควายตัวจริงก็กลัวนะคะ แล้วก็มาเจอรูปปั้นควายนะคะ มาดูว่าพี่เบนซ์จะมีปฏิกิริยาอย่างไร หูกลางแล้วนะคะ ตอนนี้ เว้นตั้งหูนะคะ หูกลาง ดูนะคะ
บนสูงบนยกบนสูงบนไปยกบนสูงบนบนสูงปะบนสูงยก นั่น ของปลอมไม่ใช่ของแท้ จำ ไม่กล้าหันออกอ่ะ โอ้ยยานแล้วกลัวแล้วเด็กทำแบบนี้กลัวแล้ว
กลัวกลัวนะคะ เป่าแบบนี้คือกลัวรถจู้
พี่ กลัว บนสูงบน บนสูงไอ้ดิ ค่อยยกบนสูงบน กลัวแล้วมันสะบัดหัวแล้วบนสูงบนยก ยีนายยีใจ ไอ้ตัวเตี้ยไอ้ตัวเตี้ย ไอ้ตัวเตี้ย
อย่าจับมือไปจับมือ
โอ้ยกอบบนสูงบนยกบนสูงบนค่อยยกบนสูงบนสูงเห็นไหมมันต้านมันสะบัดหัวกลัว บนสูงบนยกเร็ว กลัวนะครับกลัวกว่าช้างรูปปั้นบนสูงค่อยๆจับมาเลยบนสูงบนสูงจกไปดิจกไปดิ นั่นจับมัน นี่ถ้าเขากลัวเขาต้านเขาสะบัดหัวไง
ดูหูนะคะ ดูหู
ไอ้ตัวแม่เตียงนี่กระดิ่งนี่ แหวนต้านนะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมดูหูอ่ะดูหู ดูหูมันชิดอยู่เลย ต้องพามาเดินทุกวันทุกวันให้ชิน
ก็ยังไม่ชินนะคะ หลังจากหายตกมันนะคะก็เพิ่งออก
เคยออกนี้5 เดือนแล้วเนาะไม่เคยออกจากหลัก5 เดือน ออกก็เดินแต่แถวบ้านไม่ได้เดินไกลๆ
นี่นะคะ เราก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะแม่แม่จ๋า
อันนี้ก็เป็นสุสานช้าง ช่วยดิ
นี่นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ
ฝนตกแล้ว
อีเวนต์ของเรา
ฟ้ามืดเลย
กับบรรยากาศฟ้ามืดฟ้าครึ้มนะคะ
แล้ว
ฟ้าร้องด้วยนะคะแม่แม่นี่ค่ะ ท้องฟ้า พี่เบนซ์ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ
ถึงบ้านอย่างปลอดภัยไม่มีวิ่งไม่มีตื่นครับเดี๋ยวหน่อยๆ
ตูดตูดตูดพี่เบนซ์
เพราะว่าช้างไม่ค่อยได้เดินนะครับผม เลยเป็นอย่างนี้
พี่เบนซ์ก็ยังเสียวๆนะคะ เนื่องจากว่าเพิ่งหายตกมันนะคะ
เพราะว่าอยู่สวนนาน ช้างทำทัวร์นานไม่ค่อยได้ออกมา ข้างนอกว่าอย่างนี้ซะเนาะ อยู่แต่ในปางไม่เคยเห็นข้างนอกไม่เหมือนช้างอยู่บ้านเราได้ออกแรงงานแรงการ
ฝนจะตกอีกแล้วนะคะ
ก็จะได้พบ หลายๆอย่าง อีกอย่างหนึ่งที่พี่เบนซ์กลัวไอ้ ที่แถวอยู่หน้าห้างไงมันที่มันเป็นปล่องเป็นผ้าอันนั้นกลัวมากเลยตัวนั้น
ก็ฝากติดตามนะคะแม่ๆจ๋าฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ กับช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ